นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข่าวด่วนนะครับ อีวันทองนะครับ ออกมานั่งไลฟ์สดวาดแผนที่อีกแล้วครับ นะ ออกนั่งไลฟ์สดมาวาดแผนที่แล้วครับ นะครับ ทุกท่าน ไปแล้วครับ สติสะดุดแล้วครับ นักเรียนทั้งหลาย นักเรียนทั้งหลาย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร นะ ไปแล้วครับ ออกมาพูดถึงเรื่องคดีเอาแล้วครับ ไปแล้วสิครับ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ สีส้มคืออะไร นักเรียน สีส้มคืออะไร ตอบมาเร็ว อ่ะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจสิ่งที่ผมพูดต่อนี้เป็นเพียงนิทาน กดหัวใจมาสามดวงครับ นักเรียน นักเรียน ไอ้สีส้มนี่คืออะไรเร็ว สีส้มมันคืออะไรคะ ไฟไหม้บ้านมึงไงอีเวร สีส้มนั่นคือไฟไหม้บ้านมึงไง ฮะ นะครับ เออ สองคนตอบถูกจะได้ผ้าขาวม้าคนสองผืน เร็ว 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 อะไรของมึงไอ้เวรเอ้ย สะพาน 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 วาดมาทำไมสะพาน ฮะ อ๋อ สะพานนั้นที่มึงไปเอากับแฟนคนแรกมึงเหรอ ตำนานรักใต้สะพาน อีนี่ออกมาวาดภาพสะพานตอบคำถาม พยายามจะสื่อว่า อ๋อ ที่นี่คือที่มึงพอดรักกับรักแรกของมึงว่างั้น ใช่ปะ หรือว่ายังไง ตำนานรักคนแรกของมึง อีเวร หรือว่ายังไง ฮะ อ๋อ นั่นคือสะพานพอดรักของมึง ที่ไปเอากันใต้สะพานนั่นน่ะ ฮะ โอ้โถ อีสัตว์ สะพานบ้านมึงเขียนแบบนั้นเหรอฮะ กูถามหน่อยฮะ สะพานบ้านมึงเขียนแบบนั้นเหรอ อีเวร หนักแล้วมึงเนี่ยหนักแล้วเนี่ย กูดูทรงแล้วหนัก ฮะ สะพานบ้านมึงเขียนแบบนั้นเหรอ กูถามหน่อยสิ โธ่ อีส้นตีน สะพาน ดูเขาว่าสะพาน สะพานพ่อมึงสีส้มเหรอฮะ อ๋อ นี่คือสะพานที่มึงเอากัน อ๋อ ที่กำลังพูดว่า เออ โอเค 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 คือวาดภูเขานะ วาดภูเขา แล้วก็วาดสะพาน วาดร่องน้ำ เหมือนไปเยาะเย้ยไอ้คนส่งพระนั่นแหละ ดูดิครับ ดูมันกวนตีนไหมสิครับ FC ดูเอาเองแล้วกัน ทุกท่านดูมันนะ ดูคนอย่างมันครับ นี่คืออะไรสิครับ นี่คือการเยาะเย้ยนะครับสิครับ เอาภาพในเหตุการณ์ในวันนั้นเอามาตั้งเป็นคำถาม FC ดูดิครับ ดูมันดิครับ อีนี่แม่งสุดยอด ผมบอกให้ อะไรนะ เสียงดีป่านนี้ลงกำนันซะบ่ปีหน้า มึงจะลงกำนัน อีเวร ใครจะไปเลือกมึง ฮะ จะไปลงกำนันจ้า อีวันทองจะไปเรียนกำนันอีสัตว์ ใครเขาจะไปเลือกมึง FC ครับอีวันทองนะครับจะลงสมัครกำนัน อีจะเป็นกำนันอีสัตว์เอ้ย ใครก็จะไปเลือกมึงคนที่มันด่าพ่อด่าแม่คนที่มันฟ้องน้องฟ้องพี่ นะคนที่มันทำลูกตัวเองใครก็จะไปเลือกมึงอีห่าเอ้ยออกลง นะ เสียงดีแบบนี้ ปีหน้าจะลงสมัครกำนันดีบอนอนะโอ้โหใครจะไปเลือกมึงอี ฮะ ใครจะไปเลือกมึง โอ้โหพูดมาหน้ามันโหนกอีสัตว์ที่ตกเปผมเกลียดมันมากเลยสิอีเหี้ยนี่ผมเกลียดไม่รู้เป็นไร นะครับไม่รู้ว่าชาติที่แล้วมันทำอะไรไว้กับผมเกลียดมัน เกลียดเข้ากระดูกดำเลยสิครับนะอีเหี้ยนิทานนะ คือ ออกมาวาดภาพเยาะเย้ยเขาบ้าง นะออกมาวาดภาพสะพานไอ้สะพานที่มันวาดคือสะพานที่มันซี้กัน ที่มันซี้กับรักแรกของมัน นะครับจะลงสมัครกำนันอีนี่ใกล้บ้าแล้ว อีนี่หนักนะหนัก คนอะไรหัวเราะยัง หัวเราะยังดัดจริตเลยอะผมถามไอ้ซีหน่อย ดัดจริตคนอะไรหัวเราะมันยังดัดจริตเลย <laughs> เหมือนแกล้งหัวเราะในใจมีทุกข์นะเนี่ย จริงๆอีนี่ใกล้บ้าแล้วหัวเราะนะครับในใจมันมีทุกข์นะไอ้ซีเชื่อป่ะ ผู้หญิงคนนี้ในใจมีปมนะครับ ในใจมันมีปัญหานะสิครับเชื่อผมจัง ชีวิตอีนี่นะครับนะผมบอกเลยครับ อีกไม่นานก็บ้าเหมือนตามที่ไอ้ไหลบอกแหละ เพราะว่าเนี่ยอาการของคนที่ มีเชื้อบ้านะเนี่ยอาการของคนบ้าเนี่ย ผมดูแล้วนะไอ้ซีครับอีนี่นะ คำถามอื่นไม่คำถามอื่นเอาคำถามสะพาน เพื่อที่จะมาเยาะเย้ยคือดูมันนะครับสิผมนะลำพังผมนะผมเกลียดมันตรงที่มันด่าลูกผมนั่นแหละ ที่มันเอาลูกผมมาตั้งเป็นชื่อหมาอย่างอื่นผมไม่เท่าไหร่ครับผมเกลียดตรงนี้แหละผมบอกให้ นะครับจริงๆ ผมบอกเลยนะครับ FC พูดถูกไหมถ้าไม่พอใจผมก็ด่าผมสิ จริงไหม FC ครับอย่าไปเอาลูกผมมาเกี่ยวจริงไหม FC อ่ะไม่พอใจผมก็ด่าผมก็ไม่ดี จริงปะล่ะ ไม่ใช่ไม่พอใจผมไปเอาชื่อลูกผมมาตั้งเป็นชื่อหมามันสมควรหรือเปล่าผมถามหน่อย อ่ะผมถามแม่ทุกคนเนี่ยอ่ะทุกคนเนี่ยมันสมควรหรือเปล่า ไม่สมควร อีนี่หนักแล้วครับตอนนี้อีเนี่ยหนักผมบอกไว้ให้คือมันแค้นผมจัดผมเข้าใจ นะแต่ผมก็ไม่เคยไปด่าลูกมัน จริงๆผมไม่เคยไปด่าลูกมันนะ อันนี้บอกตรงๆเลย คือตัวมันไม่ดีก็ต้องด่าตัวมันเด็กเขาไม่เกี่ยว จริงป่ะเนี่ยมันทำให้ผมเกลียดมันมากขึ้นในสิ่งเข้าใจป่ะ เนี่ย แล้วหลายคนเขาบอกว่าไปด่ามันทำไมไปด่ามันทำไมมันเป็นผู้เสียศูนย์เสียศูนย์คนเสียศูนย์ไปด่าลูกคนอื่นได้เหรอ ฮะผมถามหน่อย คนเสียศูนย์มาทำงี้ได้ด้วยเหรอครับ ผมถามหน่อย ไม่ได้นะครับ เออ นะครับ อะไร ออกมาเล่านิทานเรื่องเงาะอีกแล้ว โอ้โห ตาย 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 อ่ะ นะฮะ กางเกงของน้องนะคะ ไม่มีรอยคราบฉี่ ไม่มีรอยคราบอึเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ากางเกงของน้องเนี่ย มันมีคนซักนะคะ ไอ้ที่มันไม่มีภาพฉี่ ไม่มีภาพอึ คือมึงนั่นแหละ อีสัตว์ ทำ เข้าใจปะ ซักไง มึงเข้าใจปะ คาดว่านะคะ ไม่มีการถอดกางเกงนะคะ มีการถอดกางเกง คาดว่าไม่พบร่องรอยอะไรนะ คาดว่ามีการถอดกางเกง อะไรของมึงเนี่ย มึงพูดอะไรของมึงวะ มีคนกล่าวไว้ว่า เงาะอยู่ในรถ คือความหมายของมันก็คือมันกล่าวหาว่า ไอ้คนส่งพระเนี่ยนะ เอาเด็กเนี่ย ไปขังไว้ในรถ เงาะอยู่ในรถ เห็นปะ ไอ้เรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ไอ้ไหลเคยเล่ามาก่อน ไอ้ที่เข้าใจปะ เออ นะ คือมันความหมายของมันคือมันบอกว่า ไอ้คนส่งพระเนี่ยเอาเงาะเนี่ยไปไว้รถ แล้วก็มีกุญแจอยู่เพียงผู้เดียว นะ FC นะคะ ก็เงาะนะคะ อยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะคะ ก็จะต้องหาวิธีเอายังไงออกมาได้นะคะ ไอ้อะไรของมันวะ รถกระบะจอดอยู่ตรงที่ในบ้านแห่งหนึ่ง แต่ไม่ใช่ใกล้สะพานนะคะ นะคะ รถกระบะนะคะ คือมันพยายามที่จะโยงเรื่องนะครับ เรื่องเนี้ย ว่าไอ้รถกระบะคันเนี้ยนะ ของจำเลยเนี่ยนะ มาจอดอยู่ในบ้านนะ ใกล้ๆแห่งหนึ่ง แต่ไม่ใช่ตรงหัวสะพาน แต่อยู่บริเวณนั้น คือมันพยายามที่จะใส่ร้ายทุกอย่างอ่ะ นะ FC ครับ เดี๋ยวฟังกันต่อ เงาะมาที่บ้านใกล้สะพานได้ยังไง อีสัตว์เขาก็เดินมาสิ ฮะ เออ FC ครับ เดี๋ยวเรามาต่อ EP ต่อไปนะ EP นี้ประมาณนี้ก่อน